สวัสดีครับแดเนียลโอ้เจอกันอีกแล้ว
นี่ครับ
แต่ว่าวันนี้ไม่ปกติครับคุณผู้ชม เรามีอุปกรณ์มาแล้วแดเนียลช่วยอธิบายหน่อยครับ
ครับ นี่คือ wakeboard เป็น hybrid wood ไม้แล้วก็โฟม
รองเท้าเนี่ยฮะคือมันพิเศษยังไงครับ
มันนิ่มดีให้มันไม่ stiff อะ
อ่ามันไม่รัดรองเท้าเนี่ยมันมีรุ่นที่แตกต่างกันออกไปไหมครับ
มี หัวเปิดแล้วก็หัวปิด
อ่าแล้วบอร์ดล่ะครับบอร์ดมีรุ่นต่างจากนี้ไหมี
แล้วก็นี้ บอร์ดม มีบอร์ดที่เป็นไม้ wood ขอบที่เป็นไม้อย่างเดียวมีบอร์ดโฟมที่มีฟินติดตรงนี้ผมไม่มีฟิน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสังเกตเห็นว่ามีชื่อของแดเนียลใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ
แล้วบรรทัดล่างเนี่ยเต่าไฮบริดนี่คืออะไรครับ
ครับมันชื่อชื่อบอร์ดครับรุ่นบอร์ดครับ
ชื่อบอร์ด อ๋อแล้วเต่านี่คือเกี่ยวเกี่ยวกับตัวแดเนียลเองไหมครับ
เขาว่าตอนเด็กเองก็มีหมวกกันน็อกกระดองเต่า
อ๋อคือเหมือนเหมือนเป็นฉายาของเรา
ก็เลย ครับ
Yeah! New board! New board, new gear! It's awesome!
ตลอดหนึ่งปีเนี่ยแดเนียลแข่งทั้งหมดกี่เดือนครับ
ต่างประเทศของผมก็ไปประมาณหกเดือน
หกเดือน
<laughs>
นี่คุณนี่แทบจะไม่อยู่ในเมืองไทยเลยใช่ไหมครับ
ครับมันอยู่ก็เข้าออกนิดนึง
แดเนียลที่สัญญากันไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
ว่าคุณจะมาโชว์ท่าให้สาวๆในไทยเวคของเราเนี่ยกรี๊ดกราดใช่ไหมครับคุณจะโชว์ท่าอะไรบ้างครับวันนี้
<laughs> ครับ ท่าแรกจะเอาเป็นท่า basic ว่าเป็นสไตล์แล้วก็ทำให้ใหญ่ดีให้มันดูสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเปลี่ยน
basic อ๋อ
แล้วก็กราฟใหม่
อันนี้คือท่าแรกใช่ไหมฮะ
มันท่า basic ว่ามัน
โดดขึ้นไปสูงๆแล้วก็จับบอร์ดขึ้นมา
ครับ
ท่านี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เอ่อ stalefish to left
ท่าที่สองครับ
ก็หมุนเก้าร้อย
หมุนหมุนเก้าร้อย
ครับ
เดี๋ยวนะ นี่คือสามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบทีหนึ่ง เจ็ดร้อยยี่สิบ
เจ็ดร้อย
หยดพอ
เออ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 โทษโทษครับ
<laughs>
ไอ้ท่าเก้าร้อยองศาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับ
ครับ ก็นายห้าหรือเก้าร้อยง่ายเลย
เรียกง่ายๆว่าเก้าร้อยแค่นี้เก้าร้อยท่าเก้าร้อย
ครับ
เป็นไงครับคุณผู้ชมสองท่าที่ผ่านมาใช่ไหมนี่คือท่า
ครับ
basic
มีท่า basic แล้วก็ เก้าร้อย เป็นท่า technical หรือว่าต้องเปลี่ยนมือกับ handle
อ๋อท่าที่จับบอร์ดคือท่า basic
ครับ
แต่เก้าร้อยนี่คือท่า
ต้องเปลี่ยนมือกับ
อ๋อต้องมีการเปลี่ยนมือนี่คือท่าที่แบบ
เชือก
advance ขึ้นไปใช่ไหมฮะเอาละฮะคุณผู้ชมระดับแชมป์โลกสองท่าแค่นี้
ครับ
ธรรมดาไปสำหรับวันพรุ่งนี้ครับพี่แดเนียลของเราเนี่ยจะมาโชว์ท่าที่ยากกว่านี้มีไหมท่ายากกว่านี้มีไหมครับ
ก็ดูเออลองดู
จ้าเอ้ยคุณไม่ต้องลองแล้วคุณเก่งอยู่แล้วแชมป์โลกนะครับผมในวันพรุ่งนี้ฮะมาดูกันว่าแดเนียลจะโชว์ท่าอะไรให้คุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับแดเนียลลาคุณผู้ชมไปก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับ
<laughs>